สวัสดีครับผมเหมือนเดิมครับเข็มสองเหมือนเดิมครับวันนี้ก็ช่วงนี้ก็คือผมไม่มีพี่มารับนะครับก็ต้องนั่งแท็กซี่ไปเองอีกแล้ว นะคือกูมองรถมากๆไงคือแท็กซี่ก็คือตายแน่นอนแน่นอนถ้านั่งแท็กซี่คือตาย อยู่ในพี่กรก็เกือบตายอยู่แล้วแท็กซี่คือตายเลย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแต่ไปดูกันแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายในแท็กซี่หรือเปล่านะ ผมน่าจะเก็บ insert ในสวนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ฮะ
นั่งด้านหลัง
เออแล้วผมจะถ่ายยังไงอะ ฮะ
เอาไปไปไปเดิน
เนี่ย โอ้แม่ ตัวผมมันไอมันขึ้นตา ต้องหวีจะ ฝากถึงว่า ผมขอฝากถึงยูทูบเบอร์ที่มาเมนช่องผมแล้วกัน ผมก็อยากจะให้ยอดวิวเยอะเหมือนกันนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่
เท้าแตะเดี๋ยวมันก็ต้องมาอยู่นี่
อะไรอะทำไมอะดูเลย เราไปหารถกันก่อน มา warp มา รอแท็กซี่ เวลาผมต้องถือสูงๆนะเพราะถ้าเกิดถือต่ำนี่มันจะมองไม่เห็นเลย เราไม่รู้จะถ่ายตกตัวไหนดีเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนเจอเพื่อนแล้วกัน ผมอาจจะพูดในรถไม่ได้แล้วทุกคนผมอาจจะต้องเก็บ insert แทนดีกว่า เห็นไหมผมแค่เก็บ insert นะแต่ผมไม่สามารถพูดในรถได้ไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่านะคนในรถอะ คนขับอะไรแท็กซี่อะไรไม่รู้เขาจะให้ถ่ายหรือเปล่า โหกล้องแหลกมากเลยแม่กล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เมาไหม เมายัง เนี่ยคือเริ่มเมาแล้วนะแบบ เริ่มเมานิดนึงนิดนึงกินก็ ผมไปเก็บ insert ต่อดีกว่า
Not very good with people. If you don't start a conversation, you won't have one. Have.
กล้องแหลกจังวะ เพราะว่าผมเริ่มเมาแล้วอะ เราตัดไปอยู่ตอนลงมาเลยแล้วกัน ไป โอ๊ย สดชื่นแล้วออกจากรถแล้ว รู้สึกว่ามันย้อนแสงป่าวะ พี่จะมออะไร
ม.3 ครับ
โอ้ครับผม เป็นยูทูบเบอร์ กลัวเข็มปะ ไม่กลัวหมอครับผม โอเคทุกคนนั่งรออยู่ตอนนี้กำลังจะฉีดแล้ว ไอ้เหี้ยอยู่คนเดียวด้วย ไม่มีเพื่อนอยู่ เราก็ฉีดแล้วดีกว่าไป
ก็เหมือนเดิมครับทุกคนตอนนี้ก็คือเขาไม่ให้ถ่ายก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็กำลังนั่งรออาการ30นาทีก่อนที่จะลงไปนะครับทุกคนโอเคแล้วไปเจอกันข้างล่างบาย
เพื่อนผมไม่มาสายไม่ผมมาเร็วหรือเปล่า เย้เสร็จแล้ว ผมเดินกับพี่แล้วผมไม่มีเพื่อนแล้วเพื่อนเพิ่งถึงบางคนก็เพิ่งถึงบางคนยังไม่ขึ้นลิฟต์ด้วยซ้ำ ผมกลัวลิฟต์ด้วยจริงๆอ่ะผมไม่ชอบลิฟต์ มันเหมือนจะตกอ่ะ อุ้ยวิวสวยว่ะ เพื่อนกูไม่มาเลยทุกคนอันนี้ <laughs> กูโดนแล้วกูบอกกูโดนแล้วกูโดนแล้วถ่ายคลิปอยู่เว้ย ถ่ายคลิปอยู่เว้ย ไปนะเสร็จแล้ว รู้สึกว่าใจสั่น แล้วก็หิวน้ำมากผิดไหมแอลกอฮอล์อยู่เนี่ยแอลกอฮอล์อยู่เนี่ย โอ้ย้อนแสงมาทุกคน คราวนี้จะพยายามพูดให้มากที่สุดนะผมจะไม่อายแล้วจะพูด
ระวังคนเดินเยอะ
ไม่เป็นไรรู้แล้วว่า คลิปที่แล้วมันขาดเลยมันขาดคนพูดใช่ไหม อย่าโอ้ยกาแฟหอมวะ ที่นี่เขาขายนี่ปะ นวม
ไม่มีเสื้อเนี่ยอยากซื้อให้ยาย
กางเกงนวมเอ้ย กางเกงมวยกางเกงมวยอย่างเงี้ย
34 36ประมาณ
เอาพันนี้เอาพันนี้
เอาพัน
หรือว่าเอาพันนี้เฮ้ยไม่ต้องเป็นกังวล
เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
มันป้าแล้วเป็นคนราชบุรีลูก
อ๋อ คนราชหลี
ลาดหลี
ราชบุรีแต่เดี๋ยวนะฝันอะได้เย็นสบายเอาลุงจัดดูสัมผัสนุ่มปะ
ครับผมนุ่มครับ
ติดแอร์
ติดแอร์ในตัว
เออติดแอร์
เย็น เนี้ยใจสบายเรียนนั่งเรียนสบายไม่อึดอัด
ครับผม
ครับผมอยู่ดียายล้อยายด้วยครับผม
ไม่ได้ล้อไม่ได้ล้อ
ยากอ่ะยากใหญ่อ่ะ อยากเล่นนะอยากเล่น
ผมไม่ได้ล้อยายผมติดกับยายนะ
พอไหม
ครับ ครับผม อันนี้ก็ไม่
ไปลองก้อนนะไส้ดีแล้วค่อยมาตามให้ยายเอาไป
เหลือ0 บาท
กลับกันดีกว่า วันนี้ไม่มีเพื่อนเลยไม่มีใครเล่นมุกด้วยเลยแบบ ใช่ปะ โอ้วันนี้ไม่มีเลยวะ เขาบอกว่าห้ามออกกำลังกาย3 วัน วันที่ 4ออกกำลังกายได้ อดเล่นมุกเสียมุกมาเยอะมากขึ้นมาอีก มาสายกันอีก จบ จะกลับบ้านด้วยเนี่ย โอ้ยนั่งรถแล้ว ซิงอะไรก็ได้ครับรถไม่ติดครับ
สิ่ง เมารถแม่พาขึ้นก็บ่อยากขึ้น
ขาไปรถติดมากเลยผมไม่ไหวเลย คนดี ถึงที่ที่คุ้นเคย ผมบอกเลยว่า ในอนาคตนะครับทุกคนผมอาจจะมาถ่ายคลิปมุมนี้ก็ได้ มันอาจจะเป็นคอลเลคชันเอ้ยอาจจะเป็น character เอ้ยอาจจะเป็น เขาเรียกว่ายังไงอ่ะไม่รู้อ่ะอาจจะเป็น landmark ของช่องผมก็ได้นะผมอาจจะถ่ายที่เนี่ยข้างล่างเนี่ย หายใจไม่ออก บ้านเราก็จะมากินข้าวพักผ่อนนอนแล้วก็อัปเดตอาการพรุ่งนี้แล้วกัน ไปแค่นี้บ๊ายบายปิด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 
โอเคครับทุกคนก็ที่เดิมที่คุ้นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยก็จะนอนแล้ว อัปเดตอาการกันหน่อย เข็ม2บอกเลยว่าหลังจากที่ฉีดเสร็จเนี่ยง่วงมากๆ แล้วก็เมารถมากๆเลยก็ว่าจะนอนแล้วล่ะบ๊ายบาย อัปเดตอาการครับผม ตอนนี้มีอาการตัวร้อน คอก็ร้อน อาการเวียนหัวไม่มี จะอ้วกคลื่นไส้ปวดท้องท้องเสียไม่มีปวดหัวไม่มีเวียนหัวไม่มีตัวร้อนอย่างเดียวเลย เหมือนไข้กำลังจะมา นี่ ไม่รู้ว่าจะแกะออกดีหรือเปล่านะแต่นี่คือตอนร้อนมากนอนไม่หลับแล้วนอนจนอิ่มแล้วเนี่ยไป เอาว่า เดี๋ยวมาอัปเดตอาการใหม่แล้วกันตอนเย็นๆแล้วกันให้นะ จะมารายงานอาการให้ดูว่าตอนนี้มันสุดยอดไปเลยอาการย่ำแย่สุดยอดเลย อาการมันแบบว่า หายใจไม่ค่อยออก เหนื่อย กล้ามเนื้ออ่อนแรงใจสั่นหนาวปวดแผลชิบหายปากแห้งหิวน้ำเจ็บคอ ตัวร้อนชิบหายนั่นแหละแค่นั้นเลยอาการ เดี๋ยวขอนอนประมาณตอน2 ทุ่มเลย2 ทุ่มนอนแล้วก็ตื่นเช้า และจะมาอัปเดตอาการให้ดูนะครับทุกคน
อาการตอนนี้คือไม่ไหวครับต้องไปนอนกับแม่ให้แม่เช็ดตัวให้ ไม่ได้ลูกแง่นะกูไม่ไหวจริงๆแบบแสบมือแบบ หายใจไม่ออกอ่ะไปหาแม่มาดีกว่าให้พ่อมารับดีกว่าเนาะไม่ไหวแล้วตอนนี้ เหี้ยกูไม่น่าห้าวเลยอยากอยู่คนเดียวไงคิดว่าจะสบาย ดึกการนอนแรง หายใจไม่ค่อยออกเท่าไหร่รู้สึกคอแห้ง ปากร้อนมากๆ คันเนื้อคันตัวเป็นพิเศษ แสบหน้าแสบผิวไปหมด ล็อกก็เลย ล็อกแล้วเอากุญแจแล้วฮะ ผมไปเคลียร์แล้วทุกคน ฮะ เนี่ย
อาการดีขึ้นนะครับ หลังจากที่คอแห้งกินน้ำอะไรไม่ได้เลยไข้แบบว่าขยับตัวไม่ได้ปวดแผลทำอะไรก็ไม่ได้เลย ก็รู้สึกดีขึ้นนิดหน่อยแล้วกัน ก็จะกินข้าวเที่ยงแล้วกันตอนนี้คือจะเที่ยงละ แค่นั้นแหละรายงานแค่นี้แหละผมยังไม่ปิดคลิปหรอกเดี๋ยวปิดคลิปเย็นนี้ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ อาการดีขึ้นหลายเท่าเลยนะคนคืออ่ะก่อนที่จะหายนะ ปากแห้งหิวน้ำ ขั้นเนื้อขั้นตัว กล้ามเนื้ออ่อนแรงกูเดินไม่ได้เลยกูต้องคลานไปแดกน้ำอะเอา เออ เดินทีก็ขาอ่อนหลุดโอ้ยหลุดไอ้เหี้ยตอนนี้คือสบายขึ้นมากนะคนแล้วคือผมอะ ไปส่องกระจกเหมือนกันนะแอบส่องกระจกไปเห็นว่าหน้าบวมมากทุกคนเขาบอกว่า หน้าบวมปากเบี้ยวอย่างเงี้ยก็มีนะมีจุดเลือดออกตามผิวก็มีมีผื่นก็มี ที่สำคัญเลยปวดหัวครับผมคือผมจับขมับผมอะคือแบบมันตุ๊บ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 อย่างเงี้ยเลยอะ ก็รู้สึกว่าตอนนี้อาการเราหายดีขึ้นเยอะนะทุกคน ก็คือตอนนี้สบายมากแล้วก็กำลังเรียนอยู่ตอนนี้เป็นวันที่ 16นั้นทุกคนเป็นวันอะไรวันศุกร์เหรอใช่ป่ะวันอะไรวะไม่รู้วันอะไรไม่รู้พฤหัสหรือศุกร์วันศุกร์มั้งไม่รู้นะทุกคนของทุกคนเนี่ยถ้าไปฉีดมาแล้วเป็นไงบ้างเม้นต์ก็ได้ทุกคนเม้นคุยกันได้ไม่เป็นไร ก็ไปอ่ะผมก็ได้ถือโอกาสปิดคลิปตรงนี้แล้วนะ นะครับ ก็ ต้องขอบคุณนะครับที่ดูจบถึงตอนนี้นะทุกคนไอ้เหี้ยมันย้อนแสงวะ ต้องขอบคุณนะครับที่ดูจบถึงตอนนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยโหกดไลค์เยอะเลยกดไลค์ขอไลค์เยอะเลยขอยอด sub ด้วยไอ้เหี้ยอยากได้ยอด sub ไปเยอะทุกคนผมรู้สึกว่า หิวยอด sub ผมรู้สึกร้อนเงินมากแต่ก่อนอ่ะผมทำเพราะว่าชอบนะครับทำเพราะว่ารักเฉยๆแต่ตรงนี้รู้สึกว่ากูอยากได้เงิน <laughs> อยากได้เงินจริงๆนะเนี่ยทุกคนช่วยกันหน่อยทุกคนเศรษฐกิจช่วงนี้เปิดเทอมเมื่อเนี่ยจะได้เห็นเพื่อนๆพวกเรานะผมจะให้ความสดใสให้ความฮาแล้วกันทุกคนเนาะวันนี้ครับบ๊ายบาย
ไม่เข้าใจด้วยว่าวิธีการให้ของ YouTube คืออะไรลิขสิทธิ์คืออะไรติดลิขสิทธิ์ต้องทำยังไงติดเหลืองคืออะไรติดแดงคืออะไรคำเตือน YouTube คืออยู่ใน YouTube ว่าไม่เข้าใจไหมคือผมทำเหี้ยอะไรเลยกูว่าต้องระวัง